เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟโซนิก คันนี้เจอปัญหาคอมแอร์รั่วนะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ภายในคอมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีล้างระบบเปลี่ยน expansion valve แล้วก็ใส่กล่อง dryer นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถเชฟโซนิกนะคะ ตอนนี้นะคะคอมแอร์นะคะ ไม่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วนะคะ ตัวคอมแอร์ก็เดินเบาดีแล้วนะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นความเย็นอยู่ที่ 3 องศาเลยนะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็อยู่ที่ 35 องศานะคะ เราเดินเบา test กันนะคะ ค่าความเย็นก็ลงมาได้ที่ 3 เลยนะคะ รอบเดินเบานะคะ ก็อยู่ที่ 800 นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 2 องศานะคะ
รถเชฟโซนิกนะคะ ค่าการทำงานนะคะ ด้าน low นะคะ อยู่ที่ประมาณ 70 นะคะ high อยู่ที่ 125 นะคะ ในรถนะคะ ได้อยู่ที่ 23 นะคะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 28 นะคะ เดินเบานะคะ หรือว่ารอบเครื่องต่ำนะคะ คอมแอร์ตัวด้านล่างนะคะ ไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องดูนะคะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ด้านล่างนะคะทำงานนะคะ ตัวพัดลมนะคะทำงานนะคะ เร่งเครื่องนะคะ คอมแอร์ตัดนะคะ ตอนนี้ เวลาเร่งเครื่องนะคะ คอมแอร์ ด้าน low นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 นะคะ ด้าน high อยู่ที่ 200 นะคะ ความเย็นในรถนะคะ ก็ได้อยู่ที่ 20 นะคะ รถผ่านการใช้งานมา 214,967 กิโลเมตรค่ะ
ใช้ปริมาณเยอะๆ
ตัวนี้เป็นคอมลูกเก่านะคะ
เอาง่ายๆ
ที่ถอดออกมาจากในรถนะคะ
ในส่วนตรงนี้ เนาะ
เดี๋ยวเราจะลอง test กำลังอัดกำลังดูดดูนะคะ
ทำให้ รวมในส่วนของมาแล้ว
อันนี้คอมที่เราถอดออกจากรถนะคะ
นะ ถ้ารื้อออกมาแล้วนะ
ตัวนี้แรงกว่านะคะ
รื้อออกมาแล้ว
แรงดูดนะคะ
ในส่วนของการที่รื้อ แผงออกมาเปลี่ยนไส้กรอง
ด้านอัดโอเคกว่านะคะ
เนาะเปลี่ยนไส้กรอง แล้วล้างระบบ
ถ่ายน้ำมันคอมของรถเชฟออกมาดูนะคะ น้ำมันคอมก็ออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ คอมแอร์ของรถเชฟนะคะ
แล้ววันนั้นทำไมเขาไม่เช็ค
เช็ครั่วคอมแอร์ของรถเชฟนะคะ
ก็เราไม่ได้บอกให้เขาตรวจเช็คระบบแอร์ให้เราไง เราถามว่าบอก
คอมแอร์รั่วชัดเจนนะคะ
เขาก็ต้องบอกแค่นั้นเองนะครับ
รั่ว2จุดเลยนะคะ
ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าอยากจะเสื่อมสภาพอะไรตรงไหนที่ใกล้หมดอายุ
ก็จะมีจุดนี้ 1 จุดนะคะ
จะได้แนะนำและจะได้ไปตัดสินใจกันเองว่าจะซ่อม
คอมแอร์ของรถเชฟนะคะ ที่เราเช็ครั่วเจอรั่วกันนะคะ ก็คือรั่วตรง O-ring ตัวนี้นะคะ ตัว O-ring รั่ว O-ring ขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ
ภาษาคอมพิวเตอร์
ลูกยาง O-ring ของคอมแอร์นะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถเชฟนะคะ หลังจากที่เรา เปลี่ยนลูกยาง O-ring ใหม่นะคะ คอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ แผงแอร์ของรถเชฟนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงนะคะ ล้างระบบภายในแผงแอร์นะคะของรถเชฟนะคะ นี่ก็เป็นน้ำแรกที่เราล้างออกมาจากภายในแผงแอร์นะคะ ล้างให้ตั้งแต่ด้านขวามือนะคะ ตั้งแต่เขียวๆแบบนั้นจนใสแบบนี้เลยนะคะ เซตอะไหล่ของรถเชฟโซนิกนะคะ คันนี้เปลี่ยนแผงมาแล้วนะคะ แล้วก็เลือกใช้ตัวไส้กรองนะคะ เป็นของเดนโซนะคะ ถ้าของเดิมติดรถจะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวของใหม่นะคะ เราก็เลือกใช้เดนโซนะคะ ที่จะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ซึมซับดีกว่านะคะ แล้วก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ แล้วก็จะมี expansion valve นะคะ ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่าของลูกค้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของทางร้านนะคะ แล้วก็จะมีลูกยางโอลิงตามข้อต่อต่างๆนะคะ ตัวลูกยางโอลิงก็เป็นลูกยางโอลิงเหล็กนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถเชฟโซนิกนะคะ รถเชฟโซนิกนะคะ หลังจากที่เราถอดอะไหล่ออกมาล้างระบบนะคะ ตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ แผงแอร์ด้านหน้านะคะ ก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ด้านข้างแผงตัวนี้นะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาล้าง เช็ครั่วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัว O-ring นะคะ ที่รั่วที่ขาดนะคะ ก็จัดการเปลี่ยน O-ring ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยน expansion valve นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ ส่วนชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ประกอบอะไหล่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ เช็ครั่วนะคะ คอมแอร์ของรถเชฟโซนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปภายในระบบนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็จัดการเปลี่ยน expansion valve นะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองไดเออร์ล้างระบบเรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ เช็ครั่วก็เจอรั่วนะคะ เราก็จัดการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยนะคะ คอมแอร์ก็ตัดต่อปกตินะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เจอปัญหาก็คือ ตอนนี้เราเดินเครื่องอยู่ที่ประมาณ 900 รอบนะคะ แต่ว่าถ้าเดินเบานะคะ คอมจะตัดต่อนะคะ เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะคะ นี่นะคะคอมแอร์ก็จะตัดต่อแบบนี้นะคะ ต้องให้ช่างเครื่องนะคะ ตรวจเช็คดูนะคะ แล้วก็ความเย็นจะได้ไม่ได้ที่เมื่อกี้นะคะ 4 องศานะคะ จะเห็นนะคะ สังเกตเห็นเลยนะคะ ว่าตอนนี้ความเย็นขึ้นมาที่ 8 องศาแล้วนะคะ ความเย็นก็จะไม่ต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นนะคะที่รอบเครื่องยนต์นะคะ เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 รอบถึง 800 รอบนะคะ จะเห็นความเย็นนะคะว่าถ้าเราปล่อยให้เดินเบานะคะ ความเย็นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ หรือว่า 16 องศานะคะ ถ้าเราเร่งรอบเครื่องประมาณ 900 รอบถึง 1,000 รอบนะคะ ความเย็นก็จะลงมานะคะ ตอนนี้ก็ลงมาที่ 6 องศาแล้วนะคะ คันนี้นะคะใช้ทั้งระบบน้ำมันแล้วก็ระบบแก๊สนะคะ ต้องให้ช่างเครื่องดูนะคะว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็จะต้องให้ช่างจูนระหว่างระบบน้ำมันกับระบบแก๊สนะคะ ถ้าไม่งั้นนะคะ เราก็จะไม่เห็นความเย็นของระบบแอร์นะคะ ที่เราลองเร่งเครื่องดูกันเมื่อกี้นะคะ ซึ่งจะเห็นนะคะว่าตอนที่เครื่องทำงานต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแบบนี้นะคะ จะไม่ได้ความเย็นอยู่ที่ 4-5 องศาเมื่อกี้นะคะ ความเย็นก็ขึ้นมาที่ 15 องศาเลยนะคะ จะทำให้ตัวความเย็นนะคะ ไม่ต่อเนื่องนะคะ ถ้ารอบเดินเบาได้เหมือนมาตรฐานที่ออกมาจากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะ ความเย็นก็จะลงมาได้ถึง 7 องศาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เราก็ถอดคอมนะคะ ออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะคะ ก็เจอรั่วก็จัดการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ล้างระบบภายในแผงนะคะ ไส้กรองไดเออร์ก็ค่อนข้างดำนะคะ ดำมากๆเลยนะคะ แล้วก็จัดการล้างออกมานะคะ น้ำที่ล้างออกมาก็ดำนะคะ ภายในสายเราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ